Taste and see.
Taste and see Unbox เปิดกล่องสู่ความล้ำค่าของพระวจนะ สำหรับวันนี้นะครับมีหัวข้อที่น่าสนใจที่ผมอยากจะมาพูด หัวข้อนั้นก็คือว่าอะไรคือความหยิ่งที่ซ่อนอยู่
Taste and see.
ความหยิ่งนั้นถูกเรียกว่าเป็นบาปแห่งบาปทั้งมวล เพราะว่ามันอยู่เบื้องหลังการกบฏต่อพระเจ้าในทุกรูปแบบ แต่มีความจริงที่น่าตื่นเต้นหรือตื่นตะลึงว่าความหยิ่งที่เรามองเห็นส่วนใหญ่ที่แสดงออกมาเป็นพฤติกรรมภายนอกนั้น เป็นเพียงแค่ส่วนเล็กน้อยเท่านั้น แต่สิ่งที่ยิ่งใหญ่นั้นก็คืออยู่ภายในชีวิตภายในจิตใจของเราทั้งหลาย ในภาษาฮิบรูคำว่าความหยิ่งมาจากคำว่ากาวา ซึ่งมีความหมายดั้งเดิมว่ายกตัวเองขึ้นสูง นี่เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากนะครับ ความหยิ่งนั้นไม่ใช่แค่การคิดว่าตัวเองดีกว่าคนอื่น แต่เป็นการที่เอาตัวเองนั้นเข้าไปแทนที่ในตำแหน่งที่ของพระเจ้าในชีวิตของเรา ในพระคัมภีร์นะครับ เราพบว่าความหยิ่งนั้นสะท้อนออกมาในหลายรูปแบบ เปรียบเสมือนหน้ากากที่เราสวมอยู่เต็มไปหมดเลย สิ่งที่เราเห็นประการแรกก็คือว่าความหยิ่งในรูปแบบที่เปิดเผย เมื่อเรามีความหยิ่งแบบนี้คำพูดที่สะท้อนออกมาจากตัวเรามักจะเป็นคำแบบนี้ เช่น ฉันคิดว่าฉันเก่งกว่า ฉันคิดว่าฉันดีกว่าคนอื่น ฉันคิดว่าฉันสำคัญกว่าคนอื่น นี่เป็นรูปแบบที่เรารู้จักและก็จดจำได้ง่าย นั่นคือแบบที่หนึ่ง ส่วนรูปแบบที่สองนั้นก็คือความหยิ่งที่แฝงในความถ่อมตน คำพูดของคนประเภทนี้มักจะบอกว่าฉันแย่ ฉันไร้ค่า ไม่มีใครที่จะเลวร้ายไปกว่าฉันอีกแล้ว เป็นที่น่าทึ่งว่าการดูถูกตัวเองอย่างรุนแรงก็เป็นรูปแบบของความหยิ่งได้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะอะไรครับ เพราะว่าเรายังคงยึดติดกับตัวเองเป็นศูนย์กลางมาโฟกัสที่ตัวเอง ส่วนรูปแบบที่สามนะครับ ก็คือรูปแบบที่สะท้อนออกมาตรงกันข้ามกับรูปแบบที่สอง ก็คือความหยิ่งที่ซ่อนในความสมบูรณ์แบบ คำพูดของคนประเภทนี้มักจะบอกว่าฉันต้องทำทุกอย่างให้ถูกต้องสมบูรณ์แบบ ฉันถูกที่สุด ฉันดีที่สุด แต่เมื่อเรามองลึกลงไปแล้ว นี่คือความเชื่อที่ว่าเราจะต้องปกป้องชื่อเสียงของตัวเอง และภาพลักษณ์ของตัวเองให้ดูดีอยู่เสมอ แทนที่จะวางภาพลักษณ์และชื่อเสียงของเราไว้ให้พระเจ้าเพื่อจะเป็นผู้ทำหน้าที่นั้นแทนเรา ส่วนในรูปแบบที่สี่นะครับ ความหยิ่งแฝงในการวิพากษ์วิจารณ์ ในรูปแบบที่สี่นี้จะเป็นผลพวงมาจากรูปแบบที่สาม ที่เมื่อเรารู้สึกว่าเราสมบูรณ์แบบ พอมาในรูปแบบที่สี่ เมื่อเราเห็นคนอื่นทำอะไรที่ไม่ดี เราก็จะรู้สึกว่าเรานั้นดีกว่า ความคิดเราดีกว่า ฉันเห็นข้อผิดพลาดที่คนอื่นทำเต็มไปหมด ดังนั้นเองสิ่งที่สะท้อนออกก็คือว่าเราจะมองข้อผิดพลาดของคนอื่น แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ บ่งบอกถึงความเชื่อและความรู้สึกที่ว่าเราเป็นคนที่รู้ดีที่สุด ในเรื่องนั้นว่าต้องทำอย่างไร เมื่อเรากลับมามองทัศนคติของพระเยซูเกี่ยวกับความหยิ่ง พระองค์เองได้ทรงกล่าวถึงในลูกาบทที่ สิบแปด ข้อ เก้า ถึง สิบสี่ เป็นคำอุปมาที่เปรียบเทียบระหว่างฟาริสีกับคนเก็บภาษี เพื่อชี้ให้เห็นว่าความหยิ่งที่น่าอันตรายที่สุดก็คือความหยิ่งในฝ่ายวิญญาณ ที่บอกว่าตัวเองนั้นเป็นผู้ชอบธรรม ประพฤติตามกฎบัญญัติอย่างดีที่สุด แต่อีกคนหนึ่งเป็นคนบาปที่คอยฉ้อโกงคนอื่น แต่ในทางกลับกันพระเยซูมองว่าคนบาปคนนั้นเขากลับใจและขอการช่วยเหลือจากพระเจ้า เป็นการถ่อมใจให้พระองค์เข้ามาในชีวิตของเขา ผลที่เกิดขึ้นก็คือคนเก็บภาษีได้รับการยกโทษและอภัยบาป ดังนั้นเราจึงเห็นข้อสังเกตที่สำคัญเกี่ยวกับความหยิ่งว่า แท้จริงแล้วความหยิ่งก็คือการเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาลทุกสิ่งทุกอย่าง ซี เอส ลูอิส นักเขียนคริสเตียนที่สำคัญคนหนึ่งได้กล่าวไว้บอกว่า ความหยิ่งนั้นนำไปสู่ทุกอย่างที่เลวร้ายอื่นๆ การเป็นคนหยิ่งคือการเป็นแบบเดียวกับซาตาน เพราะว่าความหยิ่งทำให้เกิดความเกลียดชัง ไม่ใช่ความรัก ความพึงพอใจในตัวมันเองเมื่อเห็นว่าคนอื่นนั้นผิดพลาดไป สิ่งที่ตรงกันข้ามกับความหยิ่งก็คือความถ่อมใจ ความถ่อมใจที่แท้จริงนั้นไม่ได้แปลว่าการด้อยค่าตัวเองหรือดูถูกตัวเอง แต่คือการยอมจำนนต่อพระเจ้าและเห็นคุณค่าคนอื่น เป็นการคิดถึงตัวเองให้น้อยลง ดังนั้นเราจึงเห็นว่าอาจารย์เปาโลได้เขียนในฟิลิปปีบทที่สองข้อห้าว่า จงมีใจถ่อมเหมือนพระคริสต์ อาจารย์เปาโลกำลังชี้ชวนและเชิญชวนให้เราทั้งหลายเลียนแบบชีวิตขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ที่พระองค์ได้ทรงสละตำแหน่งที่เป็นพระเจ้า แต่กลับสละตำแหน่งนั้นลงมาบนโลกมนุษย์ เพื่อจะรับใช้ผู้อื่นและไถ่บาปมนุษย์ทั้งหลาย ยากอบบทที่สี่ข้อหกได้พูดอย่างชัดเจนบอกว่า พระเจ้าทรงต่อต้านคนเย่อหยิ่ง แต่ประทานพระคุณแก่คนที่ถ่อมใจลง ดังนั้นเองเมื่อเรารู้ว่ารูปแบบความหยิ่งเป็นอย่างไร และเราอยากจะจัดการความหยิ่งนั้นออกไปจากชีวิตของเรา วันนี้ให้เรามาพิจารณาตัวเราเองว่า มีเวลาไหนบ้างช่วงไหนบ้างที่เราเอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง และเมื่อถึงระยะเวลานั้นหรือเวลานั้นหรือความรู้สึกนั้น ท่านยินยอมให้พระเจ้าเข้ามามีส่วนในชีวิตของท่านอย่างไรบ้าง เพื่อให้พระองค์มาแทนที่ความรู้สึกที่เรายกตัวเองขึ้น ให้เราอยู่ในที่ที่ควรจะอยู่ ให้พระเจ้าอยู่ในที่ที่ควรจะอยู่ด้วยเช่นเดียวกัน ขอพระเจ้าอวยพรครับ